สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ เอฟ ซี Max Thai อีกครั้งนะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถ Honda Accord นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่จะใส่กับรถ Honda Accord นะคะ เป็นยาง ALLIANCE ค่ะ ไซส์ สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะเวียนเข้ามาได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda Accord ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง ALLIANCE ไซส์ สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าค่ะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แวะเวียนเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน เอฟ ซี Max Car สวัสดีค่ะ